ค่ะ ก็มองยังไงก็จริงก็อย่างที่เราเรียนว่าถ้าเราก็อาศัยใช้ข้อกฎหมายแล้วตามไล่ล่ากันอยู่ทุกวันแล้วเราจะหาความสงบในบ้านเมืองนี้ได้อย่างไรนะคะคือบางครั้งศาลตัดสินแล้วเราก็ ต้อง พร้อมที่จะเอาไปปรับนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามก็คงจะเป็นขั้นตอน ของแต่ละฝ่ายที่จะต้องดำเนินการเราเองก็คงไม่สามารถที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ได้นะคะเราเองเราก็คงต้อง ในการให้ข้อมูลแล้วก็ชี้แจงกับพี่น้องประชาชนนะคะก็คงต้องไปศึกษาในกรณีอื่นๆด้วยนะคะก็หลังจากที่เราได้รับฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รับเอกสารที่เป็นทางการก็ได้มอบหมายให้ท่านรองพงเทพท่านวราเทพแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องเกี่ยวกับข้อกฎหมายหารือร่วมกับกฤษฎีกาต่อไปค่ะดิฉันอยากจะใช้คำว่า ขอความเห็นใจเถอะค่ะหลายคนทุกคนก็มีความตั้งใจนะคะดิฉันเองก็ไม่ได้บอกว่าการที่เราขอความเห็นใจแล้วเราไม่ได้ปฏิบัติตามข้อกฎหมายอันนี้คนละประเด็นกันแต่เป็นประเด็นว่าเราอย่าใช้เครื่องหมายเราอย่าใช้กฎหมายหรือใช้องค์กรต่างๆนั้นมาทำงานเพื่อเราจะเรียกว่าเราตัดสิทธิ์ห้ามหันกันไปคนละข้างกันเลยนะคะเราเพิ่งผ่านพ้นกับสิ่งที่เราพูดว่าเราไม่อยากเห็นความรุนแรงเรื่องของปฏิวัติแต่เราก็ไม่อยากเห็นการที่เราใช้กฎหมายหรือใช้องค์กรต่างๆในกระบวนการยุติธรรมนั้นเป็นเครื่องมือเพื่อให้ได้คำตอบต่างๆแต่จริงๆแล้วคำตอบที่ดิฉันเรียนว่าเราควรจะได้ก็คือว่าความสามัคคีของคนไทยค่ะการที่เราจะหาจุดหลักของสมดุลที่เราจะอยู่ร่วมกันถ้าบอกว่าต่างฝ่ายต่างบอกว่าแพ้แล้วเราก็รุมกันในการที่จะห้ำหั่นกันไม่ว่าวิธีใดวิธีหนึ่งเราคงอยู่กันลำบากอย่างที่เรียนถ้าเรารู้จักการที่บอกว่าเหลือพื้นที่ให้กับทุกคนในสังคมได้อยู่เถอะเพราะสุดท้ายเราก็คือคนไทยด้วยกันเราต้องมองหน้าอยู่ในประเทศไทยด้วยกันเราอยากเห็นทุกคนในสังคมไทยเราเดินไปไหนด้วยกันได้ ถามว่าเราจะมีการ ในเรื่องของการโต้แย้งความคิดเห็นต่างดิฉันเองก็เคารพในความคิดเห็นต่างแต่เรามองว่าความเห็นต่างนั้นก็อยากขอให้เป็นความเห็นต่างที่เราอยู่ด้วยสังคมได้ไม่ใช่เราจะไม่สามารถมองหน้ากันในสังคมได้เลยจากคนที่ไม่เคยรู้จักกันสามารถที่จะโกรธที่จะเกลียดกันได้ขนาดนี้นี่คือสิ่งที่เรารู้สึกในความเศร้าใจของสังคมเราไม่อยากเห็นการแตกพวกแตกกลุ่มแตกต่างคนต่างแตกแต่เราอยากเห็นเราคือคนไทยด้วยกันเรามีพื้นที่ให้กับคนไทยทุกคนอยู่นะคะ ดิฉันอยากจะใช้คำว่า เราอย่าใช้การเมืองหรือเครื่องมือต่างๆเป็นเครื่องมือเพื่อให้เกิดความเอาชนะ ซึ่งกันและกัน เราน่าจะใช้เครื่องมือทางการเมืองให้เกิดความสามัคคี ให้เกิดการอยู่ร่วมกัน ในสังคมให้ได้ สร้างสมดุลของกระบวนการในการตรวจสอบ การทำงานแต่อย่าสร้างสมดุลด้วยการที่ห้ำหั่นจนไม่มีพื้นที่ให้กับคนอยู่ อันคนที่ถูก รังแกหรือ ถูกที่จะบนพื้นที่ต่างๆนั้นมันก็ต้องกลับมายืนสู้เราก็ไม่อยากเจอเหตุการณ์อย่างนี้เราเจอเหตุการณ์อย่างนี้วนซ้ำแล้วซ้ำเล่ามา 7-8 ปีแล้ว เราจะเป็นอย่างนี้กันอีกหรือวงจรนี้มันก็ไม่มีทางจบ ถ้าเราใช้คำว่าเมตตาธรรมเราใช้คำว่าให้อภัยกัน แล้วใช้คำว่าเหลือพื้นที่ให้กับบางคนได้อยู่แล้วให้กลไกต่างๆเดินไป แล้วเชื่อว่าสังคมจะเป็นคนที่ตรวจสอบถ้าใครที่ไม่ทำดีในสังคมเป็นคนที่คิดร้ายในสังคมดิฉันเชื่อว่าประชาชนคนไทยจะประณามเขาเองให้เขาอยู่ไม่ได้ในสังคมด้วยตัวเขาเองดีกว่าเราใช้กระบวนการต่างๆเป็นเครื่องมือแล้วทำให้คนเกิดความแตกแยกแล้วก็มีแผลลึกกันในใจอย่างฉันเองก็ เรียกว่าจริงๆก็อย่าพูดคำว่าท้อหรือไม่ท้อนะคะแต่เราพูดว่า เราต้องช่วยกันค่ะ เราต้องใช้ความพยายามด้วยกัน ก็ไม่อยากให้ทุกคนลดความพยายาม แล้วก็ทำให้การที่เราจะทำให้สังคมไทยเราสงบนั้นไม่ได้เราต้องไม่ลดความพยายามที่จะทำให้สันติภาพ เกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ ดิฉันเองก็เชื่อว่าสังคมที่อยู่จะเป็นคนไทยทุกคนจะเป็นคนพิจารณาค่ะ
ท่านนายกคะล่าสุด
ว่าตระกูลชินวัตร เป็นอย่างนี้เชียวหรือ ฉันคิดว่า เราอย่าพูดกันแบบนี้เลยนะคะเราพูดกันอย่างนี้เดี๋ยวก็มีตระกูลนั้นตระกูลนี้แล้วคุณจะไม่ให้คนไทยอยู่ด้วยกันแล้วหรือคุณจะบอกว่าต้องไม่มีตระกูลนี้จากประเทศไทยหรือคุณจะเป็นอย่างนี้กันแล้วหรือนี่คือสิ่งที่ต้องถามนะคะก็อย่างเรียนว่านี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราบอกว่าเรารักเราสงสารชาวนา ทำไมเราไม่แยก กระบวนการความเห็นต่างความคิดทางการเมืองออกไป แล้วบอกว่าทุกคนมุ่งเป้าในการช่วยกันแก้ให้ชาวนา ถามว่าที่ผ่านมาหลายคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นด้วยกับโครงการของรัฐบาลเราก็มีกลไกของปปช.ที่ตรวจสอบรัฐบาลอยู่แล้วแต่ทำไมต้องเอากลไกนี้มาทำให้กระบวนการในการจ่ายเงินของชาวนา เราถูกริดรอนไป เราถูก เรียกร้องขัดขวาง ตั้งแต่กระบวนการในเรื่องของการที่ทางธกส.ทำงานหรือทางธนาคารรัฐทุกธนาคารในการที่ทำงานร่วมกับกระทรวงการคลังเราไม่ได้รับความร่วมมือเลย เราไม่สามารถเดินได้เราก็เดินหน้าในการระบายข้าวขณะนี้กระบวนการต่างๆระบายข้าวก็เป็นกระบวนการที่เปิดประมูลอย่างถูกต้องแต่ก็ถูกขัดขวางแล้วอย่างนี้ชาวนา จะได้เงินได้ยังไง หรือแม้กระทั่งกระบวนการในการฟ้องร้อง ถ้าฟ้องร้องคดีที่ฟ้องร้องชาวนาที่ฟ้องร้องเงินตรงนั้นไม่สามารถจ่ายได้ค่ะ เพราะว่าเป็นขั้นตอนของกฎหมายก็ต้องรอขั้นตอนของกฎหมายเป็นที่สิ้นสุด อย่างนี้ก็ยิ่งทำให้พี่น้องชาวนาได้เงินช้าลง ทำไมเราไม่ช่วยกันบอกว่าแยกออกจากกันได้ไหม จะลงโทษรัฐบาลก็มีกระบวนการอยู่แล้ว แต่อย่าลงโทษชาวนาเลยค่ะ อย่าเอารัฐบาลมาทำให้ชาวนาเดือดร้อนเลยค่ะ แต่จะบอกว่าหลายท่านอาจจะบอกว่า รัฐบาลนี้ไม่มีความเชื่อมั่นเปลี่ยนรัฐบาลอื่น แต่ดิฉันก็เชื่อว่าทุกรัฐบาลก็ต้องทำกระบวนการนี้ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ย
แต่ทำไมต้องรอให้เกิดกระบวนการนี้ล่าช้า
แต่
แล้วเดินหน้าไม่ได้ แล้วชาวนาเดือดร้อนล่ะคะ ความเด็ดขาดนี้ถามว่าเราได้อะไร ความเด็ดขาดนี้มีอยู่สองอย่าง ความเด็ดขาดเรื่องแรกคือการใช้กำลัง ความเด็ดขาดเรื่องที่สองคือการบังคับใช้กฎหมาย แล้ววันนี้มีคำตอบหรือเปล่า การใช้กำลังก็ไม่เกิดผลดีกับประเทศไทย การใช้กฎหมายห้ำหั่นก็ไม่ได้เกิดผลดี แล้ววันนี้คนก็ไม่เกรงกลัวกฎหมายกันแล้ว การที่คำถูกกติกาไม่สามารถอยู่ได้ การที่คนนอกกติกาสามารถอยู่ได้ แล้วเรา จะเดินหน้าในสังคมอย่างไรคะ
ท่านรู้สึกกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์